ไขมันในเลือดสูง ไขมันในเลือดสูง แปดอาหารนี้ช่วยได้ อุ้ยหลายคนมีคำถามมาถามพี่ปลาตลอด พี่ปลาไขมันในเลือดสูงอะจะกินอาหารอย่างไรดี ดูแลตัวเองอย่างไรดี หลังจากฟังคลิปนี้จบทุกคนจะได้รับคำตอบนั้นแน่นอน แต่ก่อนอื่นอย่าลืม กดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลา ซึ่งเป็นเพจสุขภาพ และช่อง YouTube คุณครูพี่ปลา Youtuber เพจคุณครูพี่ปลา Youtuber ถ้าใครสนใจ ในเรื่องของการทำ YouTube มาฟังกันเลย กินอาหารอะไรอะที่จะช่วยให้ไขมันของเราไม่สูงมาฟังพร้อมพี่ปลา แน่นอนค่ะ ปัญหาต่างๆ โอ้โห ตอนนี้ ปริมาณคอเลสเตอรอลหรือไขมันที่สูงขึ้น บางทีเราก็ไม่ได้อ้วนนะคะอุ้ยหุ่นก็ดีออกแต่ทำไมไขมันมันสูง เพราะบางคนที่มีหุ่นผอมเพรียวเมื่อไปตรวจสุขภาพกลับต้องตกใจกับปริมาณของไขมันที่สูงขึ้น ดังนั้นเรามากินอาหารอะไรดี พี่ปลามาแนะนำเลย ข้อที่หนึ่งแอปเปิลอ่าแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลสีไหน ก็ช่วยลดคอเลสเตอรอลในร่างกายของเราได้ และยังให้คุณประโยชน์ที่แตกต่างกันไปอีก เช่นแอปเปิลสีแดง จะอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากกว่าแอปเปิลสีอื่นๆ มีส่วนช่วยในการชะลอวัย และยังลดริ้วรอยแห่งวัยได้อีกด้วย และแอปเปิลเขียวล่ะพี่ปลาแน่นอนแอปเปิลเขียวก็มีประโยชน์มาฟังกันเลยแอปเปิลเขียวมีปริมาณน้ำตาลที่น้อยกว่าแอปเปิลสีอื่นๆ จึงเหมาะสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนัก ส่วนแอปเปิลสีเหลือง มีสารที่ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งและโรคหลอดเลือดหัวใจ แอปเปิลสีชมพู มีสารช่วยยับยั้งการเกิดฝ้า ช่วยชะลอความแก่ และช่วยบำรุงเส้นเลือดฝอยให้แข็งแรง และป้องกันเลือดออกตามไรฟัน ข้อที่สองปลา ปลา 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 ซึ่งคนได้ยินอยู่เสมอเลยว่าเนื้อปลามันดีแล้วดีอย่างไร เนื้อปลาอุดมไปด้วยสารอาหารหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นโอเมก้าสาม ไขมัน เกลือแร่ วิตามิน โปรตีน หรือคาร์โบไฮเดรต ซึ่งบอกเลยว่าการทานปลามากกว่า สาม ครั้งต่อสัปดาห์ มีส่วนช่วยในการป้องกันการเกิดโรคหัวใจและโรคความดันโลหิตสูงได้เป็นอย่างดี ข้อที่สาม ขิง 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 สมุนไพรไทย ซึ่งเราก็รู้ว่ามันสุดยอดจริงๆ แล้วขิงช่วยลดไขมันได้อย่างไรโหพี่ปลาอยากรู้มากเลยคำตอบอยู่ในนี้ ขิง คือสมุนไพรที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด และในตับได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งสามารถทานได้แบบสด หรือจะมาทำเป็นอาหารหรือเครื่องดื่มก็ได้เช่นกันอ่าถัดมาคืออะไรคะ ข้อที่สี่ ดอกคำฝอย โอ้โห ดอกคำฝอยเนี่ยได้ยินชื่อกันมามากแล้ว แต่หลายคนคงยังไม่รู้ว่า ดอกคำฝอยเนี่ยมีประโยชน์มากมาย พี่ปลามีเรื่องเล่า มีคนเคยถามว่าพี่ปลาดอกคำฝอยมันมีประโยชน์มากหรือไม่ อ่า วันนี้มีคำตอบและอย่างหนึ่งพี่ปลาบอกนะคะ เหรียญมีสองด้านเสมอ เวลาที่เราจะรับประทานอะไร หรือเราบอกว่าอันนี้มันดีอยากกินเป็นประจำต้องดูด้วย ว่าถ้าทานแล้วต้องไม่เกิดผลเสียกับร่างกาย คือไม่มากจนเกินไปจนเกิดการสะสมขึ้นมาในร่างกาย เพราะฉะนั้นดอกคำฝอยมีประโยชน์เรามาฟังกันเลย แน่นอนค่ะ ดอกคำฝอยคืออีกหนึ่งสมุนไพรที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ และยังช่วยป้องกันไขมันตันในเส้นเลือดได้อีกด้วย โดยสมุนไพรชนิดนี้โอ้ยส่วนใหญ่เขาก็นำมาทำเป็นส่วนประกอบของชา ที่เรียกว่าเราจะคุ้นเคยได้เป็นอย่างดี วันนี้เราคงต้องไปหาชาดอกคำฝอยทานกันอ้าแต่อย่าลืมนะ อย่าทานจนเกิดการสะสมมากเกินไป ข้อที่ห้า เห็ดฟางผมชอบเลย ต้มยำเห็ดฟาง ต้มยำเห็ดฟางมาฟังกันเลย เห็ดฟาง เห็ดฟางมีส่วนในการลดไขมันในเส้นเลือด พร้อมทั้งช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือด ป้องกันโรคหวัด และยังเป็นอาหารที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่ายด้วย เห็ดฟางเรียกได้ว่าเป็นยอดวัตถุดิบสำหรับปรุงอาหารสุขภาพเลยทีเดียว เพราะในกรรมวิธีการเพาะเห็ดชนิดนี้ไม่ต้องพึ่งสารพิษหรือยาฆ่าแมลงชนิดใดๆ ซึ่งมั่นใจได้ว่าเห็ดฟางปลอดสารเคมี บอกได้เลยว่าเห็ดฟางมีลักษณะคล้ายร่มบริเวณหมดเห็ดจะมีสีเทา และที่สำคัญก็มีประโยชน์มากมาย ประกอบไปด้วยโปรตีนธาตุเหล็กแคลเซียม และยังมีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง ที่ช่วยต้านโรคเหน็บชาช่วยบำรุงสายตา อีกทั้งยังไม่มีไขมันจึงไม่ทำให้เราอ้วน เหมาะที่จะทำเป็นเมนูได้ดีได้ดีเลย เรามาดูประโยชน์และสรรพคุณของเห็ดฟางกัน โอ้โห พอเรายิ่งรู้เรายิ่งอยากทานมากๆ ประโยชน์มีอะไรบ้าง อ้า พี่ปลาเอามาให้แล้วค่ะ แน่นอนประโยชน์ของเห็ดฟาง เห็ดฟางมีสารที่ช่วยป้องกันการเจริญเติบโตของไวรัส เห็ดฟางมีสรรพคุณช่วยยับยั้งแบคทีเรีย และแน่นอนป้องกันโรคหัวใจ ช่วยลดไขมันในเส้นเลือด โอ้โห เห็ดฟางไม่มีไขมันก็เลยไม่ทำให้เราอ้วน แล้วก็เห็ดฟางมีวิตามินซีสูง ช่วยแก้ไข้หวัด ทำให้ผิวพรรณสดใส สรรพคุณของเห็ดฟาง ยังช่วยลดอาการช้ำในและลดรอยฟกช้ำ ให้ประโยชน์ช่วยลดอาการปวดบวมตามร่างกาย ถ้าใครมีอาการปวดบวมอย่าลืมเห็ดฟาง ช่วยบำรุงตับให้แข็งแรง ช่วยให้ระบบการทำงานของตับและร่างกายเกิดความสมดุล เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย ช่วยป้องกันไขมันตันในเส้นเลือด ประโยชน์ของเห็ดฟางช่วยป้องกันโรคโลหิตจาง มีสรรพคุณช่วยสมานแผลทำให้แผลหายเร็วขึ้น บรรเทาอาการช้ำในหรืออักเสบภายในร่างกาย ช่วยปรับสมดุลให้ร่างกายและลดความร้อนในร่างกายของเราเพราะเห็ดฟางมีฤทธิ์เย็น มีเส้นใยอาหารทำให้ขับถ่ายได้สะดวก โอ้โห พี่ปลาบอกว่ามันยอดเยี่ยมจริงๆ นอกจากนั้นเราควรทานอะไรอีก ข้อหก ธัญพืชไม่ขัดสี เอาเรารู้อยู่แล้วของที่ไม่ขัดสีไม่ผ่านการปรุงแต่งมากมายเยี่ยม เรามาฟังกันเลย ใช่เลย ธัญพืชที่ไม่ผ่านการขัดสีนั้น พี่ปลาบอกเลยว่าอุ้ยเป็นแหล่งรวมแร่ธาตุ วิตามิน ไฟเบอร์สูง และก็สารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งมีส่วนช่วยในการลดความเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวาน โรคเส้นเลือดหัวใจ โรคเส้นเลือดสมอง และโรคความดันโลหิตสูง ข้อเจ็ด ถั่วชนิดต่างๆ หูยหลายคนชอบทานถั่วมาก แต่อ่าย้ำย้ำย้ำ ต้องระวังไม่ใช่ถั่วอบเนย ถั่วอบจนเค็ม โอ้โห ไตทำงานหนักมาก หรือหวานจนเกินไปทำให้ร่างกายของเรามีน้ำตาลสะสมมันจะเกิดอันตรายได้ แล้วถั่วอะไรมาฟังกันเลย แน่นอน ถั่วชนิดต่างๆ อุดมไปด้วยใยอาหารสูง แล้วก็ไขมันต่ำ อีกทั้งยังมีแร่ธาตุที่มีส่วนช่วยลดคอเลสเตอรอลในร่างกาย แปด หอมแดง หอมใหญ่ และกระเทียม อาหารทั้งสามชนิดนี้ มีส่วนในการช่วยลดคอเลสเตอรอล ลดไขมันในเส้นเลือด และก็ช่วยบำรุงหัวใจของเราให้แข็งแรง พี่ปลาอยากจะบอกเลย การที่เราไม่อยากให้มีไขมันในเลือดสูง เรารู้เลยว่าไขมันในเลือดสูงมันจะเกิดอันตรายกับร่างกายมากมาย หลอดเลือดอุดตัน อุดตันที่สมอง อุดตันที่หัวใจ และอุดตันที่ส่วนต่างๆของร่างกาย มันย่อมไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีแน่นอน เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังเป็นอย่างมาก และที่สำคัญสำคัญสำคัญและมากๆคือ การดูแลตนเองในส่วนอื่นด้วย ออกกำลังกาย การออกกำลังกายน่าจะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง ยังมีการใช้ไขมันที่สะสมในร่างกายของเรา และอาหารที่พี่ปลาแนะนำมาทั้งหมดยังเป็นแค่ส่วนหนึ่ง แต่ถ้าดีเราทานผักมากๆ เราทานส่วนที่เป็นของทอดของมันของหวานแป้งให้น้อยลง เพราะมันจะเกิดการสะสมของไขมันและเปลี่ยนแปลงไขมันได้ ถึงตอนนี้แชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกัน เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลา เพจคุณครูพี่ปลา Youtuber แล้วก็ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลา Youtuber สำหรับใครที่สนใจการทำ YouTube เข้าไปสอบถามได้เลย แล้วเรามาเตรียมตัวเพื่อที่จะเป็นผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพดีของพี่ปลา เชื่อพี่ปลานะคะ